เราดูพี่มังกรมาเล่นเกมกันครับ พี่มังกรอยู่อันดับไหนครับ
อยู่อันดับหนึ่งเลย
โอ้โหอันดับหนึ่งครับตัวใหญ่สุดเลยครับ โอ้โห
อันดับที่สองล้านคะแนนสอง
เดี๋ยวดูคะแนนพี่มังกรครับ โอ้โห ซี จี จี หนึ่งครับ พี่มังกรได้คะแนนเยอะเขาครับสองล้านหกแสน โอ้โหอันดับหนึ่งครับ โอ้โหได้อันดับหนึ่งครับอันดับสองได้แค่ หนึ่งล้านห้าแสนครับ
ของหนูตัวละยาวเฟื้อยเลย
โอ้โห สุดยอดสุดยอด โอ้โห ดูครับดูครับ แต่อันดับสองมันตายไปรอบหนึ่งนะทำไมมันขึ้นมาล้านห้าอยู่ล่ะ มันมันซื้อใช่ไหม
ใช่มัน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 ซื้อโบนัส
ซื้อโบนัสเอาเลย
เพิ่ม
อ๋อแต่มันก็ไม่ซื้อแต่มันก็เล่นด้วยฝีมือตัวเองล้วนๆนะเนี่ยครับ โอ้โหน้องมังกรเล่นแบบฝีมือตัวเองเลยนะครับเนี่ยไม่ได้ซื้อโบนัสไม่ได้ซื้ออะไรนะครับ โอ้โหอันดับหนึ่งเลยนะครับ โอ้โหเป็นเป็นปลาอะไรเนี่ยปลาโลมาใช่ไหม
ใช่ ปัจจุบันยูนิคอร์น
ปลาโลมายูนิคอร์นครับดูครับ อ่าครับอ่าอ่าครับดูเราดูครับนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ของจริงครับนี่คือของจริงครับ ระดับหนึ่งครับระดับหนึ่งครับ ใครไม่เชื่อครับเดี๋ยวซูมชัดๆให้ดูครับนี่ครับอันดับหนึ่งครับ สองล้านเจ็ดแสนนะครับอันดับหนึ่งครับสองล้านเจ็ดแสนครับ ของจริงครับของจริง อ้าวอันดับหนึ่งจริงครับพี่มังกรครับ ไปจัดการอันดับสองครับจัดการอันดับสองครับ
นี่หนูเจออันดับสองแล้วจ้า
อืมจัดการอันดับสองเลย ให้รู้สักบ้างว่าใครเป็นใคร อ่าอันดับสองอยู่ไหนมันหนีมันชอบหนีอันดับสองอ่ะ ครับดูครับดูครับ โอ้โหเรียบร้อย
อันอันนี้อันดับสุดท้ายนะ
อันนี้อันนี้ไอ้พวกนี้เป็นลูกกระเจี๊ยกเป็นลูกเปียก ดูครับดูครับของจริงครับนี่คือของจริงครับ
โอ้โห
อ๋อหลบทันหลบทัน ไอหมีหมี
ไอหมีอย่าอย่าคิดว่าจะมาละเหลี่ยม
อ่า ดูนะครับดูนะครับ
เอาเอาเอาไม่เอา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 
ดูครับพี่มังพี่มังกรยังอยู่อันดับหนึ่งอยู่นะครับยังอยู่อันดับหนึ่งอยู่นะครับ นี่ครับยังอยู่อันดับหนึ่งนะครับสองล้านแปดนะครับ อันดับหนึ่งอยู่นะครับผม ดูครับโอ้โห ของจริงครับของจริงครับโอ้ของจริงครับ เป็นไงครับเป็นไงครับของจริงครับอือหือ นี่แหละของจริงครับ
โอ้พวกมันแค่สองล้านแต่พวกผมสามล้านแล้วอะครับ
โอ้พี่มังกรจัดเต็มครับของจริงครับของจริง
แล้วผมไม่ก็ได้โปรด้วยนะ
ยาวเฟยครับยาวเฟยครับ
เอาใครใครชวนอีกแล้วอ่ะ
โอ้โห ก็เล่นยาวเอาเพื่อนอ่ะคนอื่นก็วิ่งชนอ่ะสิ โอ้อ้วนหมดแล้วนะอ้วนหมดแล้วดูสิ กินจนไม่รู้จะกินยังไงละ อันดับหนึ่งครับอันดับหนึ่งครับ
เอ้ย เอ้ย
อ่ามันหลบเป็นมันหลบเป็นมันหลบเป็นของจริงของจริง
พ่อลองดูนะ เดี๋ยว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 สักพักอันดับสองก็จะมาชน
อ่าอันดับสองเหรออันดับสองมันซื้อโบนัส มันซื้อมันซื้อ มันซื้อ
เอ้า
skin
เอเอคนที่ซื้อบัวบัวนั้นมันอยู่มันมันมันตกอันดับสามไปมันตกอันดับสองไปแล้วเดี๋ยวพ่อ
อืม นี่แหละของจริงครับของจริงพี่มังกรเล่นให้ดูครับของจริงครับ ยังอยู่อันดับหนึ่งนะพี่มังกรยังอยู่อันดับหนึ่งนะครับนี่ครับสามล้านนะครับสามล้านนะครับ ยังอยู่อันดับหนึ่งนะครับไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงครับสบายสบายครับเล่นแบบชิวๆครับ กินไปเรื่อยครับกินไปเรื่อยครับกินให้อ้วนไปเลยนะครับ กินไปเรื่อยอ้วนอ้วนว่าเขายาวเป็นกิโลครับ อ่าครับเรามาดูหน้าพี่มังกรนะครับ
<laughs>
อันนี้ก็หน้าพี่มังกรนะครับหน้าแบบโอ้หวีเป๋ครับแม่หวีเป๋ <laughs> หวีเป๋ เป็นคันจิโร่มังกรทองนะครับคันจิโร่มังกรทองครับ
คาเฟ่
โอเคครับ โอ้โห ครับ โอเคครับ
เอ
เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ของจริงครับนี่คือของจริงครับ อันดับหนึ่งครับของจริงครับไม่ได้โม้ครับไม่ได้โม้ ไม่ใช่สมรักคำสิงนะครับไม่ได้โม้นะครับ กินไปเรื่อยครับกินไปเรื่อยครับ ยาวเป็นกิโลครับกินไปเรื่อยครับ โอเคครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ